เฮ้พี่เคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนหรอ
ก็อยู่หมู่บ้านใหม่ของเราแล้วสิ ดูสิ ชาวบ้านนะปลูกผักไว้เต็มเลย
นี่เราไปโดของชาวบ้านเขาดีมาก
เอ๊ะว่าแต่ว่าทำไมรูปภาพมันแปลกๆอ่ะ
เอออาจจะเป็นวอลเปเปอร์ใหม่ของเขาก็ได้นะ
รอมันดูไม่ค่อยสวยเลยนะ
ทำไมอยู่ดีๆเรามา warp อยู่ที่นี่ได้ล่ะ
โอ้โห ดูแสงสิ แสงมันสวยเหลือเกิน
หมู่บ้านที่นี่สุขสงบดีนะ
ว้าวอุ้ย
ก็ดูไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนะ
น้องหมาจิ้งจอกน่ารักจุง
ดูดิ มีหมาจิ้งจอกด้วยนะ
อุ้ยน้องแกะดูสิ ว้าว แกะเต็มเล้าเลย
โอ้โห ฟาร์มปศุสัตว์เต็มเลย
อุ้ยแพะนี่นะ
มีน้องแพะด้วยเหรอ
<laughs> อุ้ยน้องวัวก็มี
น้องแกะก็อยู่ น้องหมูก็อยู่ น้องไก่ก็อยู่
ถ้างั้นอ้อมเรารีบตัดต้นไม้กันดีกว่า
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันเยอะนะ ถ้าอย่างนั้นเรากะว่าเราจะปักหลักอยู่ที่นี่ดีมาก เดี๋ยวก่อนอื่นเรารีบไปตัดไม้กันก่อน แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาเตียงนอนก่อนนะเนาะ
ชีวิตดีดีเดี๋ยวค่อยนอนก็ได้นะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลยังสว่างอยู่เลย
ไม่ต้องรีบใช่ไหม เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยในบ้านอ่ะมันมีเตียงอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเราแปรรูปไม้ก่อนเนาะ ทำกล่องครับกันละกัน
และหมู่บ้านของเราโกเลมก็เต็มไปหมดเลยนะ ปลอดภัยแน่นอน
ไม่ต้องห่วงเลยหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะ เพราะว่าพวก monster บุกมาไม่ได้หรอก ตอนนี้ก็ทำอุปกรณ์ยังชีพก่อน เราจะไปขุดหินกันต่อดีกว่า
เอาตรงไหนดีอ่ะ เอาบ้านชาวบ้านได้ไหม
แต่ว่าแปลกเนาะแถวเนี้ยมันไม่มีถ้ำเลยอะ ถ้าทางจะไม่มีเหล็กให้เราขุดคงจะต้องไปไกลกว่านี้นะ
ถ้างั้นเอาหินก่อนก็พอแล้ว
แต่เขาว่าอย่าเพิ่งไปเลย เขาว่านะเราตามหาเสบียงอาหารกันก่อนดีกว่า
ได้ยังอ้าม
เพราะว่าน่าจะต้องไปอีกไกลแหละ ถ้าเราจะไปกันจริงๆอะนะ
หิวแล้วอ่ะ อยากย่างเนื้อเรา
เดี๋ยวกันดิเพิ่งได้หินมาเอง เพราะว่าจะเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดของเราอะให้กลายเป็นหินก่อนนะ เสียดายนะแถบนี้ไม่มีเหล็กเลยอะแต่ว่าจะฆ่าโกเลมเอาเหล็กเนี่ย เราเก็บโกเลมไว้ดีกว่านะ เพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหากับโกเลมบ่อยๆอะนะแถวเนี้ยนะ
ถ้างั้นพี่เคนเผาเอา charcoal ก่อนนะ จะได้มี torch ใช้
เออดีดีพี่เคนเอาท็อตไว้ก่อนเขาว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วแหละ เราจะต้องเผาไม้ก่อนเนาะ เผาล็อกไม้เพื่อต้องการ charcoal มาทำ torch กันเนาะ เพราะว่าแถวๆเนี้ยมันไม่มีถ้ำเลยอะมันคงจะต้องไปอีกไกลห่างจากหมู่บ้านมากๆเลยแหละ แล้วมันก็ใกล้ค่ำแล้วอ่ะเขาว่าอย่าเพิ่งไปเลยพี่เคน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราหาอาหารเสร็จอ่ะ มันก็เริ่มค่ำแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องตุนเสบียงอาหารไว้ให้เยอะๆล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปหาเตียงกันดีกว่า
เอาโดของเขามาเยอะๆก่อน <laughs> คนปลูกก็ปลูกไป คนเก็บก็เก็บไปใช่ไหม ดูดิ แถวนี้ต้นข้าวเยอะมากเลยอ่ะ
เอามาเผื่อพี่เคนด้วยนะ
เขาเห็นมีแครอทอยู่ตรงนั้นด้วยนะ โอเค เดี๋ยวทำขนมปังกินกันก่อนดีกว่าเนาะอุ้ยดูดิ แถวนี้เนี่ยแบบคุณชาวบ้านทำฟาร์มใหญ่มากเลยอ่ะ โอเค ขนมปังน่าจะพอแล้วเนาะ แบ่งกันสองคนนะนะ
สงสัยเขากลัวเราไม่อิ่มกันนะ
ไอ้หมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านใหญ่ มันก็ต้องมีฟาร์มใหญ่เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดูเล้าสัตว์ของเขาดิ มีตั้งหลายเล้าน่ะ โอเคตอนนี้ได้ charcoal มาแล้วเดี๋ยวทำ torch กันเลยดีกว่าเนาะเราต้องการ torch เยอะๆเผื่อว่าแถวนี้มันมืดแต่เนาะจะได้ขยายวงกว้างออกไปอีกเอาล่ะได้ torch มาละเฮ้ยพี่เคนรู้สึกไหมว่าทำไมมันแปลกๆอะดูท้องฟ้าดิ
น่าดิ
เฮ้ย
มันน่าจะกำลังจะค่ำแต่ทำไมมันแดงๆอ่ะ
เย้ยทำไมท้องฟ้ามันออกเป็นสีแดงๆล่ะ
น่าดิ
ทำไมท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เฮ้ยอ้อมหมอกเริ่มลงแล้วอ่ะ
เขาบอกว่ามันกลายเป็นคืนแดงเดือดเหรอ
เอาเฮ้ยงานงอกแล้วทำไงอ่ะ
หรือว่าอังกอร์มันจะโผล่มาพี่เคน
อังกงอังกอร์อะไรอ่ะอ้อมดูหนังเยอะไปป่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ว้า ทำไมน้องแกมันกลายวีสยองว่ามันกรีด
ว้า เออมันกรีดได้ด้วยพี่เคนก็จะกรีดแต๋วแตกแล้ว
เฮ้ยทำไมแถวหมู่บ้านแถวเนี้ยมันกลายเป็นหมอกสีแดงไปหมดเลยอะ
น่ากลัวอ้อมดูดิโอ้โหดูมันแหกปาก
ว้า
ผีปากฉีกก็แบบเฮ้ยน้องวัวน้องวัวมาเร็ว
เฮ้ยวัว ทำไมวัวตามันแดงอย่างนั้นน่ะเฮ้ย
น่าดิเฮ้ยมันหมุนหัวได้ด้วย
ทำไมวัวมันกลายเป็นปีศาจไปแล้วอ่ะ
ปีปีปีผีหลอก
เฮ้ยพี่เคนจะ
เฮ้ยอ้อมดูนั่นดิ
ดูดิเฮ้ยดูตะวันดิ
แดงแจ๋เลยอ่ะ
เฮ้ยมันกลายเป็นดวงจันทร์ไปแล้วแต่ว่ามันกลายเป็นดวงจันทร์แดงเดือดอะดิ
โอ้ไม่
อย่าอย่าบอกนะว่าที่นี่คือคืนแดงเดือดอะน้องหมู
ว้ายดูน้องหมูดิ
เอ้ยน้องหมูมันกัดเขา
เฮ้ยระวังนะอ้อมหมูกินคน
เอ้ยเวลากลางคืนมันจะกลายเป็นคืนแดงเดือดเหรอ
รีบพาคุณชาวบ้านหนีเร็วเข้าอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วในคืนแดงเดือดเนี่ยเจ้าพวกม็อบอะมันก็จะกลายพันธุ์กลายเป็นพวกซอมบี้หรือว่าเจ้าพวกอสุรกายนะเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะพวกเรามีคุณโกเลมเดี๋ยวคุณโกเลมต้องช่วยพวกเราแล้วแน่
อ๋อดูน้องวัวดิ
น่ากลัวจุงเฮ้ยอะไรนะ
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
น้องหมาจิ้งจอกเหรอ
เอ้ยคืนแดงเดือดน้ำหมาจิ้งจอกจะกลายร่างเป็นตัวสีดำๆแบบนี้เหรอ
โอ้โหดูลิ้นดินี่มันเวนอมมาเนี่ย
เออเขาก็นึกว่าเวนอมเนี่ยดูดิเอ้
น่ากลัวเอ้ยมันกระโดดได้ด้วยโอ้โหดุด้วย
ยกัดเขา มันกัดมันกัดจัดการมันกัดเลยเฮ้ยแล้วตอนเช้ามันจะกลับสู่สภาพปกติหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมันจะกลับสู่สภาพปกติได้ยังไงล่ะอ้อมพูดอะไรเป็นหนังการ์ตูนไม่ได้อะ
ดูดิ โอ้ย โอ้ยดวงจันทร์ยังสีแดงฉาดเลยอะ
โอ้โหดูน้องแพ้ดิ
เฮ้ยทำไมแพ้กลายเป็นแบบเนี้ย
โอ้ไม่ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับน้องแพ้เนี่ยเฮ้ยพวกม็อบมันกลายพันธุ์หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอ้อมดู น้องเกรกมา
เอ้ยเดียนเนี่ยมันตีไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ
เกรกตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยทำไมเกรซมันออกมาจากใน Nether ได้อ่ะ
โอ้โหแล้วดูวัวหมุนคอกันใหญ่เลยเดี๋ยวกัน
เฮ้ยน้องเฮ้ยตอนเช้าน้องจะกลับมาไปเป็นปกติไหมอ่ะ
โอ้ยแย่เราอ้อมหมู่บ้านของเรากลายเป็นหมู่บ้านผีสิงไปแล้วอ่ะ
มันไม่ drop เนื้อด้วยนะแต่ว่ามันคนละตัวกับที่เป็นวัวปกติเหรอ
ว้ายดูปากดิ
ไอ อ๋อกรีดอยู่ได้ไอ้เลิกกรีดได้แล้ว
ตกใจหมดเลยอ่ะ
นึกว่าวีสยอง
นึกว่าซาดาโกะมานะ
ไปเถอะพี่เคนอันนี้อยู่ไม่ได้แล้วมีเตียงไหมเราต้องสร้างในบ้านก่อน
อ้อมอยู่ไหนอ้อมอยู่ไหน
เฮ้ยเขาหาเตียงไม่เจอ
เออโอ๊ยอะไรอะพึ่งเหรออ๋ออ้อมช่วยพี่เคนด้วยอ๋อ
ฮะหาบอกไว้ปิดประตูแล้วจ้างให้ก็ไม่วันเปิดให้หรอก
โอ้พึ่งเต็มเลย
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยทำไมผึ้งมันหน้าตาอย่างเงี้ย
พึ่งกินคน
เฮ้ยมันคือผึ้งกินคนเหรอ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ยผึ้งมันกลายร่างแล้วอ่ะจะตายจะตายผึ้งเยอะ
โอ้โห มันต่อยไม่เลิกเลยอ้าวมันไม่ได้แค่เอาเหล็กในต่อยอย่างเดียวนะมันกัดด้วยอ่ะ
เอ้ยคืนแดงเดือดผึ้งมันจะกลายร่างดุกว่าเดิมเหรอเอ้ยดูหน้ามันดิเอ้ยเขานึกว่ามันกลายเป็นซอมบี้อะเนี่ย
โอ้ไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้วไม่มีชุดเกราะด้วยอ่ะโอ้ยไปหาชุดเกราะก็หาไม่ทัน
ทำยังไงดีอะเนี่ย
ทำยังไงอ๋อก็ต้องหนีอะดิอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เราต้องหาเตียงนอนอ้าวมันได้สว่าง
เตียงนอนอยู่ไหนอะไม่มีอะยังหาไม่เจออะ
ต้องไปหาจากบ้านหลังไหนสักหลังนึงนะก่อนอื่นนะไปขอความช่วยเหลือจากคุณโกเลมก่อนดีไหม
ตามไปดูกันที่โกเลมอยู่ไหนอะ
คุณโกเลมคุณโกเลมครับอยู่ไหนครับคุณโกเลมไหนอะ
ทำไมโกเลมไม่ออกมาทำหน้าที่เลยอะ
ไม่เห็นมีเลยอะ
เฮ้ยทำไมเราติดคลื่นไส้อะ
เฮ้ยนี่ไงไอ้เจ้าหมูป่า
ไอ้เราติดเวียนหัวคลื่นไส้เป็นระยะเลยนะ
เฮ้ยอะไรอะ อ้อมเห็นอะไรว่าตะคุ่มตะคุ่มอะ
เฮ้ยนั่นมัน Enderman
เฮ้ยเป็นเดิมแพ้ที่จริงด้วยมันมันหงิกงอกันน่ะ
เฮ้ย Enderman เปลี่ยนไป
เฮ้ยอย่าไปมองมันนะ
เฮ้ยดูดิพี่เคยเห็น Enderman เปล่า
โอ้ยแขนขาอย่างกับเอเลี่ยนน่ะ
เขาบอกว่ามันตีแรงขึ้นด้วยนะ
เฮ้ยจริงนี่
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยปล่อยมันไปเถอะ
อย่ามองตามันนะพี่เคนมองตามันอ่ะมันจ้องหาเรื่องเลยนะ
มองตาเดี๋ยวรู้ใจนะ
<laughs> รู้อยู่แล้วว่าจะมาหาเรื่องนะโอ้ยน้องแกเอ้ย
เอาแกหลบไป
คุณชาวบ้านคุณชาวบ้านมีอะไรขายมั่งคุณชาวบ้านมีอาวุธขายไหมเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันอิฐนี่นะ
จริงด้วยมีลูกโป่งด้วย
ถือลูกโป่งด้วยไอ้คุณชาวบ้านขายอะไรอ่ะหาดูหน่อยดิเอ้ยทำซื้อเนื้อเน่าหรอเอ้ยกับดวงตาแมงมุมหรอเอ้ยไม่เอาอ่ะคุณชาวบ้านคุณชาวบ้านขายอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหยุคเกรซดิเกรซมาแล้วอ้อมอยู่ไม่ได้แล้วแถวเนี้ย
เวลากลางคืนชาวบ้านก็จะเปลี่ยนไปไม่ทำยังขายของที่เราไม่อยากได้ซะด้วยสิเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยช่วยคุณชาวบ้านเร็ว
เฮ้ย ทำไมซอมบี้เปลี่ยนไปอ่ะ
เฮ้ยมันใส่เสื้อด้วย
เฮ้ยซอมบี้ดุขึ้น
เฮ้ยน่ารักนะดูสิ
ไอพี่เคนเขาว่าชาวบ้านมันกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอ่ะ
เออจริงด้วยหรือว่าตรงนี้คือคุณชาวบ้านน่ะโอ้ไม่
ในคืนแดงเดือดม็อบมันจะดุขึ้นเหรอ
แล้วเราจะช่วยคุณชาวบ้านได้ไงอะอ้อม
โอ้ยช่วยไม่ได้แล้วต้องรอให้เช้าอ่ะ
โอ้ไม่เมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ยดูดีพระอาทิตย์จะไม่ผ่านครึ่งคืนเลย
ข้างหน้าพี่เคนเราเห็นชาวบ้านนี่นะบางคนก็ยังเป็นปกติอยู่นะ
ไหนไหนไหน ไปดูดี
อ่ะดูดิดูทางนี้เฮ้ยโกเลมวัว
เฮ้ยนั่นไงคุณโกเลมเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
คุณโกเลมหัวขาด
เฮ้ยโกเลมเปลี่ยนไป
เฮ้ยดูดิมันมีปากอยู่ที่หน้าอกด้วยอ่ะ
มันตีเราไหมอ่ะเฮ้ยโกเลมมันตีทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้ยระวังนะอ้อมโอ้โห
อ๋อโกเลมมันตีเราด้วย
อุ้ยดุด้วย
อยู่ดีโกเลมก็มาตีเรา
เรายังไม่ทันทำอะไรคุณชาวบ้านเลยนะ
อ๋อผีผีผีมา
ผีอะไรอ่ะว้า
มีผีซอมบี้ผู้หญิงด้วย
ผีผีผี ผีไม่มีขา
โอ้ยเวลากลางคืนน่ะโอ้เลยมันจะเปลี่ยนไปนะ
โอ้ไม่หรือว่าที่นี่มันคือหมู่บ้านผีสิงกันแน่ละเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในหมู่บ้านไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะ
โอ้โอ้ยลอยเลยลอยโอ้ยดูดิเกรฟมันยิงมาแล้วโอ้โห
โดยเฉพาะในเวลาคืนแดงเดือดอ่ะอันตรายมากๆเลยไม่น่าอยู่เลยล่ะพวกม็อบเนี่ยมันจะกลายร่างเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะดุเพิ่มขึ้น
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เอ๊ะตัวอะไรอ่ะ
creeper
อ๋อเห็นหัวใจเลยทีเดียว
โอ้ยแต่ creeper น่าจะปกตินะเพราะมันก็ระเบิดใส่เราเป็นปกติอยู่แล้วอ่ะ
แต่หน้าตามันไม่ปกติอะดิ
อันน่าแต่อย่างน้อย damage มันก็เท่าเดิมอะนะเฮ้ยพี่เคนอะไรอ่ะตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้อมดูข้างล่างนี่
เห็นเป้าอ่ะ
นี่หน้าตาเหมือนปลาโลมาเลยแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะช่วยชีวิตชาวบ้านก่อนโอ้ยแถวนี้ซอมบี้ดุมากเลยอ่ะ
เอามาดูดิหน้าตาพิลึกจังเลยอ่ะ
มันปลาอะไรอ่ะไม่มันเหมือนปลาโลมาเลยนะ
โอ้โหแต่ปากมันเบี้ยวเลยนะ
โอ้ยทำไมปลาโลมาหน้าตามันเป็นอย่างนั้นนะมันกัดด้วยอ่ะ
ดูเขี้ยวดิ
ว้าวปลาโลมาขึ้นบกมันมากัดเรา
โอ้โหแค้นฝังหุ่น
นี่ปลาโลมาหรือปลาปิรันย่าเนี่ย
น่าดิถ้าทางมันจะหิวเนี่ย
โอ้ทำไมน้องดูดยุง
ทำบุญให้อาหารมันหน่อยไหมยื่นมือไปให้มันกินนะ
แม้แต่ในเวลาคืนดังเดือดปลาโลมาก็ยังกลายร่างเหรอเนี่ยโอ้ยในน้ำก็คงจะอยู่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามีปลาโลมาดิ
เฮ้ยอ้อมแย่แล้วช่วยพี่เคนด้วยน้องไก่น้องไก่มา
ฮะ ไก่ซอมบี้เหรอ
ดูดิไก่จิกก้นด้วยอ่ะ
ไอ้นี่มันไก่ซอมบี้นี่นะ
โอ้โหปากอ้ามาเลยดูเขี้ยวดิ
เฮ้ยแต่มันก็ drop เนื้อไก่นะเอ้ยดูดิแต่มันดูชะมัดเลยไก่เนี่ย
แต่ก็จะ drop เนื้อไก่มันจะ drop เนื้อเราซะก่อนนะ
ไก่เจอไหมไก่จิกอ่ะโอ้ไก่จิกเจ็บมากเลยเฮ้ยข้างหลังมีอีกอะเนี่ยพี่เคนเขาเห็นไก่แวบๆอยู่ไวๆเนี่ยโชคดีนะที่น้องหมาป่ามันไม่กลายร่างอ่ะไม่งั้นถ้ากลายเป็นมนุษย์หมาป่านี่สู้ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะสสสลามเฮ้ยดูนี่มันมีฟันด้วยเฮ้ยตัวนิดเดียวเอง
สลาม ทำไมสลามมีฟันอยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่เนี่ยไม่ยอมหรอกนี่ไง
ฟันเลยพี่เคนฟันเลย
เฮ้ยมันแตกตัวด้วย
เฮ้ยมันก็คือสลามธรรมดาหรือเปล่า
เฮ้ยถ้างั้นนะอ้อมเราต้องช่วยกันปกป้องหมู่บ้านแล้วเนี่ยล่ะ
เฮ้ยพี่เคนใจเย็นเอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
เฮ้ยนั่นมาอีกตัวแล้วไปเร็วไปเร็วโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัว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 เบลเลอร์เลยว้าอ้อมมันกัดพี่เคนอ้าวอ้อมมันกินพี่เคนเข้าไปแล้วอ้อช่วยด้วยครับเออเออเออต
โอ้ โอ้สีลามมันกินพี่เคนเข้าไปแล้วเหรอโอ้แย่แล้วต้องเข้าบ้านก่อนแล้วเออต้องรีบหาเตียงแล้วโอ้ยพี่เคนพี่เคนเกิดใหม่กลายเป็นสลามปะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเขานอนกันนอนกันโอ้ยในที่สุดเราก็เจอเตียงแล้วโอ้ยเช้าแล้วเหรอเอ้าพี่เคนตื่นแล้วเหรอ
อ้าวอ้อมอะไรอ่ะนอนละเมอเสียงดังอะไรของอ้อมอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่เคนตายแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เคนตายพี่เคนก็นอนอยู่ตรงเตียงข้างๆเนี่ย
ไม่ใช่เกิดใหม่กลายเป็นสลามเหรอ
ฝันเป็นตุเป็นตานะ เกิดเมืองเกิดใหม่อะไรล่ะอืม
นี่เช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
อ่าอากาศดีดี
แต่เมื่อคืนมันไม่ใช่อย่างนี้นะวันคืนแดงเดือดน่ะ
เมื่อคืนอะไรอะอ้อมอย่าเอาความฝันกับความจริงมาปะปนกันดิ
เอ้ยจริงๆน้องวัวมันคือเนี้ยตามันเป็นสีแดงแล้วแล้วมันก็หมุนหัวได้รอบคอมันเลยนะ
เพอเจอน่ะน้องวัวก็ยังเป็นน้องวัวอยู่เนี่ยเห็นเปล่า
น้องหมูกลายเป็นซอมบี้มากัดเขาด้วยล่ะเอ้ยหรือว่าเมื่อวานเขาฝันไปเหรอว่ามีคืนแดงเดือดเกิดขึ้นที่เนี่ย
อ้อมดูละครมากเกินไปแล้ว
อืมถ้าอย่างนั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะกลับไปฝันใหม่ดีกว่าถ้าชอบวันคืนแดงเดือดแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบายจ้า
บ๊ายบาย